สี่คนนี้เหมือนอะไรที่คนละอย่างเนาะนะเนาะ
คนละอย่าง
แต่ว่าดีนะถ้าจับมาดีดี
อันนี้เป็นบอลกองกลาง
อะไรคนละอย่าง
อันนี้เป็นบอลกองกลางอันนี้เป็นบอลปีกบอลหน้า
ใช่ นี่มันเขาทักษะอยู่แล้ว
ไอบีมบอลหลังปีกได้ไอบีม อันนี้เล่นหน้า
ปีกได้แต่มันจะไม่
คล่องขึ้น
ไม่ธรรมชาติธรรมชาติมันไอบีมคือเป็นเซนเตอร์
เซนเตอร์
เซนเตอร์ดีมาก
แต่ว่าโรงเรียนในกรุงเทพชอบนะ
ไปหนู
พวกอัสสัมกรุงอ่ะชอบ
ฟื้นฟู โควิดเอา basic ไปกินหมด เสียดายเวลา ตอนนั้นฝึกเบแน่นมาก ก่อนโควิดจะมาไอตองเตะตรงนี้ตั้ง 3-4 เดือน
อุ้ยนะพอเขาทำตรงนี้ออกแล้วเตียงสวยเลยเนาะ
เตียง
เนาะสวยเลยเนาะ
สวย
ถ่ายไปแล้วเห็นเขา
แต่นักเรียนไม่ชอบ
ฮะ
แต่นักเรียนไม่ชอบ
จริงเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม มันกระโดดข้ามรั้วเข้าออกไม่ได้
เห็นหมดเลยปรับภูมิทัศน์หมดเลย ดูบ้านผมเห็นบ้านผมเข้าไปข้างในเลยเห็นไหม
เออ เอา
ดอกหรือเลี้ยง
ตามเลยตามเลยตามเลย
ดอกหรือเลี้ยง
ดอก สองเท้าก็ได้เท้าเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ กี่เท้านะ
สองเท้าก็ได้เท้าเดียวก็ได้สองเท้าก็ได้
ไม่ต้องมากดดันพี่เหรอ
คนละสามรอบนะคนละสามรอบนะ ตกช่างมันเปิดไปเดี๋ยวดีเอง อย่ามองว่าเป็นของ เพียงเล็กน้อย
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
คนมันจะเก่งมันต้องเก่งมาตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยขึ้นไป แต่เราเป็นนักบอลเนี่ยมันต้องทำอะไรได้หมดเกี่ยวกับฟุตบอลนะ ไม่ใช่เตะตุ้มตุ้มลงแข่งมีรายการแข่งก็จะแข่งอย่างเดียว
สอง
เล่นฟุตบอลมันมีห้าสถานี เดาะ เลี้ยง ส่ง โหม่ง ยิง แต่ละสถานีอย่าง
โอ้ น้าได้ถ่ายไว้ไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้ น้าได้ถ่ายไว้ไหมเนี่ย
ถ่ายไว้
โอ้โห
แต่ละสถานีอย่างน้อยต้องมี 60% ต้องไม่ต่ำกว่านั้น ต้อง 60% อัพ ใครเป็นอะไรอีก รถโรงพยาบาล รถกู้ภัย
วิ่งอะนะ
วิ่ง วิ่งเอาเหยาะ กระยอง กระยัง กระยอง กระยังไป มาย่องอะ มาย่อง คนละสามเที่ยว แล้วเองจะรู้ว่าเบเองแน่นขนาดไหนในสถานีทั้งห้า
สอง
อันนี้สถานีที่ 1 เดาะ เป็นไง หมดแรง เหนื่อย วันแรกไม่เป็นไร เดี๋ยววันต่อไปจะดีเองลูก
เดี๋ยวอยากกินน้ำ
โอ้ สิงห์ตองเทพเลยเว้ย งานนี้ ถึงขั้นบรรลุ เทพขั้นบรรลุ
เฮ้ย สามแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
วิ่ง ไม่ใช่เดิน เอาใหม่ วิ่งเอา ไอ้ที่มันเดินมันต้องวิ่ง วิ่งเอาอยู่ เอาไหม ต้องวิ่งไปอ่ะ เอา ยอยอยอ เอา ต้องยอ ทำให้พี่ดูดิ วิ่งยังไง ทำวิ่งยังไง ดู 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 ดูนะ ดู
มันฟุก วิ่งได้ไงไม่รู้
วิ่งนะ วิ่งนะ ไม่ใช่เดินนะ วิ่งมาย่องนะ เท้าต่อเท้า ไป ลองดู วิ่ง วิ่ง วิ่งมากกว่านั้น <laughs> ไปข้างหน้า เอาไปตามไปลูกตามไป ไหวไหม เราจะ เป็นนักฟุตบอลอ่ะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องคัดตัวต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเบงเราแน่นขนาดไหน ถ้าเบไม่แน่นไปมันก็ไม่สุดหรอก18 ปีตายเกลี้ยง เจอแค่ลาวแล้วก็ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้เราดีเนาะ
เออ เมื่อก่อนดูถูกลาวเดี๋ยวนี้เป็นไง โดนลาวกระหน่ำเอา พยายามวิ่งลูกพยายามวิ่ง